สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ผมอยากเอา <laughs> คือจริงๆผมนั่งอัดเสียงเรื่องอาการเจ็บของผมอะที่ผมอาเจียนเป็นเลือดนะ คือจากเรื่องแรกๆกลายเป็น ว่าผมเข้าโรงพยาบาลนะ แล้วเดี๋ยวผม เออคือน่าจะได้ฟังกันแล้วแหละเป็นเพราะผมจะทำออกมาก่อนคลิปนี้ คือผมงงวันติดๆกันนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีคลิปทางการอะไรของผมก็ อย่างคลิปทางการสุดก็น่าจะเป็น อ่าแมป จี บี บี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สุดประทับใจแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่เก่ากว่าหน่อยนึงก็คือ อ่าใครคือคู่อิชิกามิ แต่ถ้าว่า อ่ามีคลิปใหญ่หนึ่งที่ผมอยากจะทำก็คือ คลิปเกี่ยวกับโชโงะพูดไม่เก่งกับพ้องพูดไม่เต็มเต็ง จริงๆผมจะรอให้มันสายจบก่อน แต่ผมจะมาบอกเหตุผลในคลิปนี้น่าจะเห็นจากหน้าปกแล้วนะ คือ สาเหตุทำไมผมถึงไม่ทำคลิปเกี่ยวกับโฉมงามพูดไม่เก่งกับพ้องพูดไม่เต็มเต็ง เออ คือตามหลักเนี่ย ผมคิดไว้ว่าถ้าว่าช่องผมเนี่ยมีคลิปหลักออกมานะ คลิปหลักแบบคลิปแบบตัดต่อดีๆเลย แล้วก็เป็นเนื้อหา แบบ ที่หาข้อมูลอะไรประมาณนี้ที่มันสมบูรณ์แบบ <laughs> สมบูรณ์แบบที่สุด คือลง คลิปที่ห้าทุกครั้งจะเป็นคลิปโคมิ คือเกี่ยวกับเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับพ้องพูดไม่เต็มเต็งเป็นเพราะมันเป็นเรื่องที่ช่องผมเนี่ย ผู้ติดตามจากเรื่องนี้มากที่สุด นะฮะ แต่ทำไมช่วงหลังถึงไม่ลงอ่ะ เออจริงๆมันถ้าดูในหลักการหนึ่งเนี่ยคลิปของผมมันยังไม่ถึง อ่าคลิปที่ห้า ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปที่อยากเล่าก็คือเล่าไปเรื่อยเล่าอาการเจ็บของผม แล้ว คลิปใหม่จะมาเมื่อไหร่อ่ะอันนี้ผมคิดว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน คือช่วงนี้มันก็มีสอบมีงานอะไรเยอะแยะนะฮะ แล้ว ที่ หลักๆเลยคือหลักๆมากๆ คือผมเนี่ยดูโคมิ แบบเถื่อน อ่า จริงๆผมเนี่ยดูใน Netflix แบบถูกลิขสิทธิ์นะ แต่ไม่มีตังต่อ ตอนนี้ก็ไม่มีตังต่อ คือมันไม่มีจริงๆอ่ะ ถ้ามันมีผมก็โอเคต่อครับ เป็นเพราะเดือนนี้ผมก็อยากดูเรื่อง อ่า โทโซนคนปล้นโลกของฉบับเกาหลี ผมก็อยากดูเหมือนกันนะ แต่ ไม่มีตังค์อ่ะโบเบ โบเบ แล้วผมเนี่ยก็ต้องดูโคมิแบบเถื่อน ซึ่งก็บอกก่อนนะ ใครที่มีตังค์มีพอมีอ่ะพอมีสมัคร Netflix เถอะ ส่วนผมเนี่ยไม่มีตังค์คือไม่มีตังค์จริงๆ อดทนดู Netflix ได้ไหม คือ บอกตรงๆว่าสำหรับผมมันไม่ได้ ต้องดูเถื่อน แต่ถ้าเกิดว่าผมมีตังมาสมัคร Netflix เนี่ย ผมรับรองว่าผมเนี่ยจะเอาตังมา สมัครปุ๊บ แล้วก็ดูเรื่องโคมิซ้ำอีกรอบ เป็นเพราะเวลาผมดูเถื่อนเนี่ย ถึงผมความรู้สึกเนี่ยอยากดูซ้ำอีกรอบ คือเหมือนดูตอนที่สามเสร็จแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าตอนที่สามมันสนุก อยากดูซ้ำอีกรอบ ผมเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าห้ามดู ค่อยไปดูใน Netflix ซ้ำอีกรอบ คือมันจะเป็นการสนับสนุนถูกลิขสิทธิ์ไปด้วยเลยนะ แปลว่าทุกวันนี้ผมไม่ได้กลับไปดูซ้ำเลย คือดูตอนใหม่เสร็จแล้วก็ เออเงียบหายไปเลย ค่อยไปดูใน Netflix ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ได้สมัคร Netflix นะ อ่า แล้วผมเนี่ยก็ กะไม่ถูกเลยว่าตอนนี้ ในฉบับ Netflix เนี่ยมันถึงตอนที่เท่าไหร่แล้ว แต่ เรื่องโคมิเนี่ยสัปดาห์นี้มันเป็นตอนจบแล้ว ตอนจบในฉบับสายทีวีของ ของเกา <laughs> ของญี่ปุ่นนะ จะไปเกาหลีก็ คือวันพุธนี้ คือวันที่ผมอัดเสียงก็คือวันพุธ มันคือตอนจบวันนี้นะ เออ มันคือตอนจบวันนี้ แล้วมันจะเข้า Netflix Netflix ญี่ปุ่น ก็คือ Netflix Japan เนี่ย ก็คือวันพฤหัส ก็คือทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจบแล้ว แต่ ในทั่วโลกเนี่ย Netflix The <laughs> World Netflix Thailand Netflix อะไรพวกนี้ คือยังไม่ถึงตอนจบนะ มันยังห่างประมาณ สี่ถึงห้า ตอนมั้งผมกะไม่ถูกแล้วเพราะว่ามันถึงตอนไหน คือผมก็อยากทำคลิปออกมาวิจารณ์แล้วก็ดูวิเคราะห์ต่างๆ แต่มันก็ทำไม่ได้ เพราะมันเป็นเถื่อน มันเป็นเถื่อน <laughs> มันเป็นเถื่อน แล้วผมเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมเอาเนื้อหาที่ มัน คือ คือเว็บเถื่อนมันมาก่อนอะ แล้วผมเอาเนื้อหาที่มาก่อนจากเว็บเถื่อนเนี่ยเอามานำเสนอเนี่ย มันรู้สึกผิดอ่ะ เออ มันรู้สึกผิด ผมแบบว่าถ้าเกิดว่าอยากเอาเนื้อเรื่องมันมานำเสนอเนี่ย คือต้องเอาเนื้อเรื่องที่ Netflix Thailand มัน มันเอามาแล้วอ่ะ มันเอามาแล้ว <laughs> มันมีอีกช่องหนึ่ง ช่องสปอยอนิเมะ ผมบอกเลยว่าผมหมั่นไส้ไอ้ก็เกลียดมากๆ มันทำเป็นว่า เออ ทุกคนสามารถไปดูถูกลิขสิทธิ์ เรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับพร้อมพูดไม่เติมเต็มซีซั่นสองได้ทาง Netflix นะฮะ ผมแบบอยากตบปากมาก คือมันยังไม่เข้า Netflix ไทยเลย มันยังไม่เข้าเลยที่ไหนสักแห่งมันก็ยังไม่เข้า มันเข้าแค่เว็บเถื่อน คุณดู <laughs> คือมันพูดเต็มปากว่าสามารถไปดูถูกลิขสิทธิ์ได้ก่อนเลยที่ Netflix Netflix บ้านผีอยากตบปากมากๆ ไปดูเว็บเถื่อนกันดิ เออ เนี่ยคือสิ่งที่ผมจับได้ อ่า ผมใบ้ให้หน้าปกเนี่ย จะเป็นผมสีขาวๆ เป็นตัวการ์ตูนนะ อ่า ผมสีขาวๆ เออ ทุกคนน่าจะเคยดูนั่นแหละ เป็นเพราะ เป็นเพราะที่หลังบ้านผมเนี่ยก็คือ YouTube Studio มันขึ้นว่าช่องผมเนี่ย คือคนดูช่องผมเนี่ย ไปดูไอ้คลิปเนี้ยมากที่สุดที่ช่องนี้มันสปอยเรื่องโคมิอะ ผมแบบ เอ้ย อย่าไปดูดิ ได้โปรดเชื่อผม คือเหมือนคุณดูเถื่อนในเถื่อนนะ นะ มัน มันร้ายแรงมาก คือไปดูเถื่อนในเถื่อนอีกอะ คือเขาดูเถื่อน แล้วเขาก็เอามาสปอยแบบผิดลิขสิทธิ์อีกก็คือเถื่อน แล้วเอามาลง YouTube มันก็กลายเป็นเถื่อน เถื่อน นะ ถ้าเกิดว่าเขาเอามาจาก Netflix เนี่ย แล้วก็เอามาสปอย อ่า เอามาสปอย มันก็เออเถื่อน มันคือเถื่อน แต่ ที่เขาทำเนี่ย คือเขาดูทางเว็บเถื่อน และเอามาทำสปอย กลายเป็นเถื่อนซ้ำ เถื่อนยกกำลังสอง อ่ะ เข้าใจยัง คือแบบเนี้ยโคตรไม่น่าสนับสนุน ผม report ด้วย เออ ผม report ด้วย ผมบอกเลย คือ มัน ถ้าเกิดว่ามันให้เนียนนะ มันให้เนียนตรงที่ว่า เอาสวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยเรื่องสมัยเพื่อไม่เก่งกับพร้อมเพื่อไม่เต็มเต็งซีซั่นสองนะฮะ โอเคเรามา ดูกันไปเลย คำเตือน เรื่องนี้เป็นการสปอย อ่า ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากโดนสปอยก็ปิดคลิปไปได้เลย แต่เขามีการพูดว่า แต่เขามีการพูดว่า สามารถไปดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Netflix แต่ Netflix ยังไม่เข้า <laughs> เฮ้ย หลุดไปไกลนะ เออ อันนี้ก็เล่าหลายเกิน ถ้าเกิดว่าใครฟังถึงนี้ก็ เออนะ คืออยากเล่าอ่ะ เออ อยากเล่า มาบอกเหตุผลต่อ อย่างที่ผมทำคลิปไปว่าผมมีอาการเจ็บเนี่ย คือผมไม่สามารถนั่งอัดได้นาน อย่างตอนนี้เนี่ยที่ผมนั่งอัดอยู่ คือผมนั่งฝืนตัวเอง เพื่ออ่านให้เสร็จจริงๆผมต้องไปอ่านสอบอะไรอีก คือพรุ่งนี้มันก็สอบแล้วนะ เออ วันนี้ผมก็ <laughs> ลืมพูดไป สำหรับ ใครที่อยากสนับสนุนเนี่ย เข้าไปตรงที่เกี่ยวกับ ไอ้ก็ดูที่โนเนทอะไรได้เลยนะ ไอ้ก็ขอขอบคุณสิริการนะฮะ ยี่สิบบาทสำหรับเดือนมิถุนายนนะฮะ บ๊ายบายฮะ